ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเซียนปิยพรสังสุวรรณ Miss Sexy Thailand คนแรกของประเทศไทยค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับการเป็น Miss Sexy Thailand คนแรกของประเทศเนี่ย
ค่ะอันดับแรกเลยก็รู้สึกดีใจมากๆ ภูมิใจมากๆ ที่แม่น็อตเลือกหนู ที่แม่น็อตเล็งเห็นศักยภาพของหนูค่ะ
แล้ววันนั้นตื่นเต้นไหมที่ประกาศ10คนเสร็จแล้วก็
สุ ดๆ
1 2 3เลยเนี่ย
สุดๆ แม่ใจหายใจคว่ำเพราะว่าพอ10ใช่ไหมแล้วแม่น็อตโหดมากตัด 3พอตอนแรกอะพอ10ใช่ไหม3พอประกาศ3ปุ๊บมันไม่อยากจะเป็นชื่อเรา
อืม ค่ะ
3ก็ยังไม่ใช่2ก็ยังไม่อยากให้เป็นชื่อเราพอเหลือคนสุดท้ายอ้าวเพื่อนไม่
อ๋อ แต่หนึ่งต่อ อีกเพียบเลย
เพื่อนเหลืออีก7คน
ค่ะ
ใช่ก็แบบ จะร้องไห้ตั้งแต่จะประกาศที่น้องจาน่าแล้วพอที่หนึ่งแล้วแบบ
โอ้
พอประกาศชื่อเราก็คือน้ำตาไหลเลยดีใจ
คือตอนนั้นมีแวบแรกไหมคะว่าต้องเป็นเราต้องเป็นเรา
ก็แบบแรกก็คืออยากเป็นเราเพราะว่าทุกคนในหอก็คือ0 2 0 2 0 2ทุกคนเชียร์เราก็คือแบบก็อยากให้เป็นเราแหละแต่ก็กลัวแบบผิดโผ
ค่ะ
ก็เลยแบบแอบตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
อืม แต่หลายๆคนมองว่าเซียนเนี่ยนอนมาตั้งแต่วันออดิชั่นวันแรกจนถึงวินาทีประกาศรับมงเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็น่า
รู้สึกไงบ้าง
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
เออ
มันใช่เราเพราะว่าเราก็เต็มที่ตั้งแต่รอบออดิชั่นก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะใช่เพราะเราตั้งใจที่จะมาจริงๆ
ค่ะ จริงๆเห็นว่าทุกแคมเปญเรามีความตั้งใจมากแล้วก็ทำมันออกมาได้ดีกับทุกแคมเปญ
ใช่ค่ะแม่เพราะใช่เพราะมันตั้งใจมากอะเพราะแบบเรารู้สึกว่าเนี่ย way นี้มันจะต้องเป็นของเราสักทีละเพราะแบบว่าเราก็ผ่านมาหลาย
อืม
way เนาะมันจะต้องแบบจบละ way เนี้ยจะเป็น way สุดท้ายของเราละ
ค่ะ
ใช่เราก็เลยแบบสู้ทุกวินาทีแบบให้ดีที่สุด
แสดงว่าก่อนมาประกวดทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
เยอะมากแม่ทุกๆอย่างเลย
ทำการบ้านอะไรบ้างคะ
ก็คือปกติแล้ววันหนูเป็นคนพูดไม่เก่งนะเราก็จะพยายามแบบฝึกฝนพูดหน้ากระจกนะว่าแบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราจะได้แบบไม่ช็อตไมค์ไม่ช็อตอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ อื ม
performance ค่ะเรื่องของการเดินเรื่องของการวางตัวเรื่องของการเข้ากับเพื่อน
ค่ะเรื่องโพสท่านี่คือฝึกด้วยไหมคะ
ใช่ ก็เป็นมาตั้งนานแล้วเนาะเอาจริงๆเรื่องโพสท่าเพราะเราก็ค่อนข้างผ่านมาหลายเวทีค่ะแม่
อืม เป็นไงบ้างอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับรวมไปถึงคนที่รักน้องเซียนบ้าง
ค่ะก็ต้องอันดับแรกเลยต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แบบให้กำลังใจหนูที่คอยติดตามแล้วก็คอยเชียร์หนูค่ะวันนี้หนูทำสำเร็จแล้วนะคะ
อืมเห็นบอกว่าหลังจากประกวดเสร็จแล้วเรายังสามารถพูดคุยกับน้องเซียนได้ด้วย หนูจะไลฟ์สดผ่านช่องทางไหนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็สามารถติดตามได้เลยค่ะในแอปพลิเคชัน Callpay นะคะเพราะว่าเราก็จะมีไลฟ์สดเรื่อยๆค่ะไม่ใช่แค่หนูนะคะแต่ว่าเป็นของเพื่อนๆทั้ง10คนเลย
อืม คืออยากจะบอกอะไรกับแม่น็อตหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับเวที Miss Sexy Thailand บ้างคะ
อยากบอกกับแม่น็อตว่าอยากกราบแทบเท้าแม่น็อตเลยว่าขอบคุณมากๆที่เลือกหนูนะคะแล้วก็ขอบคุณเวที Miss Sexy Thailand นะคะที่ให้โอกาสหนูได้แสดงศักยภาพค่ะหนูจะทำให้ดีที่สุดจะไม่ทำให้แม่น็อตผิดหวังเลยค่ะ
ไอดอลความเซ็กซี่ มีไอดอลไหมคะว่าไอดอลของเราเป็นใครบ้างน้องเซียน
ไอดอลความเซ็กซี่เหรอ เป็นพี่เอมมี่แล้วกันค่ะ
อ่า
ใช่เป็นความเซ็กซี่ที่แบบเซ็กซี่จ๋าเลยแล้วกันเนาะ แต่ว่าเราเอามาปรับกับลุคของเรา เพราะว่าเราไม่ได้เซ็กซี่จ๋าขนาดนั้น แต่เราอยากจะ เซ็กซี่ออกมาจากภายในจาก inner อย่างที่แม่น็อตต้องการค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวหรือว่าให้กำลังใจน้องเซียนได้ที่ไหนไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สามารถติดตามเซียนได้นะคะที่ Facebook นะคะปิยพรสังสุวรรณ PIYAPORN SANGSUWAN ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ ssian.sang ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามเซียนแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ได้ที่แอปพลิเคชัน Callpay ค่ะ